สวัสสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับทุกคนครับได้เวลาก็มาไลฟ์สดมีดหมอของหลวงพ่อเสงให้ ท่านได้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้กับผมณรงค์ศักดิ์มีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับ ครับสำหรับมีด ที่จะไลฟ์สดให้ทุกท่านได้ชมในวันนี้ก็คือจะเป็นมีด มีดด้ามไม้ฝักไม้ เป็นมีดเออเป็นมีดยุคโบราณนะครับ มีดยุคโบราณยุคต้นเลยครับ ท่าน หลวงพ่ออย่างแน่นอนนะครับ ทุกท่านดูความเก่าเนาะ ครับก็ จะไม่บรรยายเยอะเนาะเน้นให้ดูภาพกันเนาะเพราะว่า ทุกคนทุกท่านที่สนใจมีดหมอของหลวงพ่อเดิมแต่ละท่านก็ต้องดูเป็นกันนะเนาะ ครับถ้าท่านดูไม่เป็นท่านก็ต้องศึกษาให้ ให้ได้นะศึกษาให้จำจดจำภาพจดจำ ลักษณะเชิงช่างลักษณะ ความเป็นเอกลักษณ์ของ หลวงพ่อเดิมเขาไว้เนาะ ครับนี่เป็นมีดโบราณทำด้วยไม้นะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับปอกก็รัดด้วย ทองเหลืองฝาบาทอันนี้เขาเรียกทองเหลืองฝาบาทเนาะมาดูความเก่า ดูใกล้ๆนะครับ ทองเหลืองฝาบาทปอกนี่เขาทำด้วยเหล็กเนาะ ปอกมีดทำด้วยเหล็กนะ ครับนี่ก็ทองเหลืองฝาบาทเนาะ เก่าครับเก่าเก็บเข้มขังนะครับดูดูรอยแตกของไม้นะครับ เอ่อมีดแถวนี้ยังอยู่ใน สภาพดีมากนะครับ เหมือนกับว่าเจ้าของเก่าเขาเจ้าของเดิมเขาเก็บรักษาอย่างดีนะครับ ไม่ค่อยได้ออกไปสมบุกสมบันเท่าไหร่นะดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมบอกความยาวก่อนนะครับความยาวก็จากจากเนี่ยจากจากด้ามมีดเนี่ยจากด้ามถึงปลายฝักเนี่ยก็สิบนิ้ว ครับจาก จากปลายมีดมาถึงกันนี่ก็หกนิ้ว นะครับซึ่งกำลังสวย กำลังสวยงามนะครับ พกพาได้สะดวกอยู่เนี่ยครับ สิบนิ้วพอดีครับ จะเน้นให้ดูความเก่านะครับ แต่ว่าไม้ทำด้วยไม้อะไรนี่ผมผมไม่รู้เนาะเพราะว่า แต่ไม้เนื้อแข็งทำทำด้วยไม้เนื้อแข็งหรือไม้อะไรไม่รู้ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นพวกไม้มงคลไม้เนื้อแข็งอะไรเงี้ย ไม้คูนไม้แก่นตะโกไม้ประดูอะไรเงี้ย นี่ก็ไม่รู้ไม้อะไรนะครับบางทีบางทีก็ไม้ตาลเนี่ยมีนะครับ อันนี้ไม้อะไรกัน ให้ดูความเก่านะครับดูความเก่าดูเนี่ยความแตกความลั่นความแดะของเนื้อไม้เนาะครับ ไปดูความเก่าให้ได้นะครับถึงยุคถึงหลวงพ่อนะครับ ดูให้ถึงยุคถึงหลวงพ่อ ให้หลวงพ่อปลุกเสกนะครับ ถ้าถามผมผมก็บอกว่าเก่าแหละถึงแหละเงี้ย แต่ท่านแหละ ท่านต้องดูให้เป็นให้ขาดตัดสินใจด้วยตัวเองเนาะถึงจะมีความมั่นใจ ถามถามคนนำเสนออย่างผมผมก็บอกของผมแท้สิ ครับอย่างนั้น ของจะแท้ไม่แท้ต้องต้องดูเองต้องดูเองหมายถึงว่า หมายถึงว่าต้องเราดูเราต้องดูให้ได้ดูให้เป็นแล้วเนี่ย แล้วมันก็จะเกิดความมั่นใจกับตัวเราเองไง ส่วนเรื่องพุทธคุณอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นี่ก็หลายคนหลายท่านก็ทราบดีนะครับเพราะว่า หลวงพ่อเดิมเขา เป็นเกจิที่ได้รับขนานนามเป็นเทพเจ้าแห่งเมืองสีแควอยู่แล้ว ทุกคนทุกท่านก็รับทราบอยู่แล้วแล้วก็ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ปรากฏการณ์ ปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เป็น ตำนาน ที่เล่าลือเรื่องลือมาจนถึงรุ่นสู่รุ่นจะมาถึง ยุคของพวกเราเนาะปู่รุ่นพ่อก็ เคยเล่าให้ฟังเคย เราก็เคยได้ยินได้ฟังมานะครับในอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เนาะ อิทธิพลอิทธิพลที่ไหนนะอิทธิ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์พุทธคุณรอบด้านอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะอยู่คงอยู่ยงคงประพันธ์ หรือก็พวกป้องกันตัวเองป้องกันพวก อะไรล่ะพวก สิ่งลี้ลับ สิ่งที่เราไม่เห็นตัวเงี้ย ผีปีศาจอะไรเงี้ยลมเพลมพัดนะสัมภเวสีต่างๆผีตามน้ำพลอยอย่างเงี้ย ครับนี่นะครับโอ้ คุยเพลินไปหน่อยเดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับหลายคนนะบอกเออจะขอดูด้านไหนเออลืมขอโทษนะครับอ่าครับดูด้านในนะครับ นี่ครับ เอาว่ายังไงว่าตรงนี้ก็ได้มั้ง นี่ครับด้านในนะครับด้านในด้านในของ ใบมีดจะเป็นลักษณะนี้ครับลักษณะกนกดอกไม้เนาะครับนี่ครับนี่กระดูกงูสวยงาม ชัดเจนนี่ครับต้องต้องดูตรงนี้สังเกต ความเรียบร้อยความได้ ประณีตนะครับนี่กนกดอกไม้สวยงามนะครับเป็นผิวเลย ปลายแหลมมากเลยครับปลายยังแหลมอยู่นะครับโอ้โหรักษา สภาพดีมากนะครับมีดอายุเป็นร้อยปีก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากยังแน่นหนาตึบนะครับแล้วกันพวกดำนี่ยังแน่นตึ๊บตับเลยนะครับ ครับให้ดูอีกด้านนะครับนี่นี่ครับ กนกดอกไม้เนาะนี่ครับกระดูกงู มีร่องเลือดอันนี้ร่องเลือดที่เป็นร่องๆเรียกร่องเลือดอันนี้ก็กระดูกงูนะครับสวยงามนะวันนี้ก็ เดี๋ยวมาดอกไม้กระนกดอกไม้นะครับยังพลิ้วเส้นยังพลิ้วยังสวยงามนะครับ ปลายมีดยังสวยมากนะครับแหลม สำหรับคนที่ชอบแหลมๆนะ หลายคนบอกโอ้ถ้ามีดเอ่อที่ผมเคยไล่ไปบางบางมีดก็ถูกใช้งานเนาะแล้วเขาก็ใช้งานมากๆนะใช้วิธีการใช้ก็ ต่างๆก็ไม่เหมือนกันนะบางคนก็ออกป่าไปปั๊บก็เอามีดนี่กรีดดินกรีด ทำเป็นวงกรีดเป็นอะไรถ้าเข้าไปนอนอยู่ในนั้นก็อธิษฐานขอให้ปลอดภัยจากสิ่งต่างๆนะ ก็ออกไปบ่อยเขากรีดใช้บ่อยๆเขาก็ ก็ไม่แหลมเนาะ อันนี้อันนี้สงสัยไม่ค่อยได้ใช้นะว่าการเจ้าแล้วแต่เจ้าของมีดเขาน่าจะอยู่แบบไหนทำแบบไหนกันนะเนาะ บางทีเขาก็ มีมีดอยู่ไม่ได้ออกไปผจญภัยอยู่กับบ้านนะครับก็ไม่ค่อยช้ำสักเท่าไหร่เนาะ ครับแล้วแต่เราใช้นะครับใช้ครับ ครับ ดูนะครับเดี๋ยวจะให้ดูความเก่าแล้วกัน ดูสีสันของใบมีดนะครับดูครับเหล็กเก่าๆเป็นไงครับ ที่บอกนะครับเนี่ยครับ แต่มีดเล่มนี้สวยมากนะครับเป็นอย่างหนานะครับก็หนาพอสมควรนะหนักแน่นเลยนะครับ เรียกว่าหนา คือทนไม่บางนะครับเออเป็นเหล็กใช้เหล็กอย่างดีอย่างหนา สวยนะครับสวยงามอีกเล่มหนึ่งนะครับ ไว้ใจได้นะครับสัญญุสันหลวงพ่อยังดู ดูดูตกลึกถึงความเก่านะครับมันจะเป็นจุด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 รูรูเล็ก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  เห็นไหมครับ สวยครับ ดูความเก่าแถวนี้นะครับที่ ร่องรอยของความเก่าที่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ถ้าเป็นหลวงพ่อถ้าเป็นพระเขาก็เรียกว่า คาบคาบเบ้าเหรอ คาบกุเหรอนั่นนะครับ ดูด้านนี้ดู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 นี้ สวยไหมครับ อัดแน่นอยู่นะครับ ไม่โยกไม่คลอนนะครับถึงยุคถึงหลวงพ่อแน่นอนนะครับ สนใจทักมาได้นะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปดครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด เอ๊ะใช่เปล่าวะเนี่ยศูนย์ แปด สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปดครับเออใช่ใช่ เดี๋ยวผมจะลง แปะเบอร์ให้อีกครั้งนึงนะครับ ให้ดูนะครับความเก่าเก็บ พันยุคฐานหลวงพ่ออย่างแน่นอนครับเรื่อง สิทธิปาฏิหาริย์พุทธคุณหลวงพ่อนะครับ ครับหลวงพ่อเดิมบอกว่าลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมนะครับจะต้องไม่ต่ำกว่าคนจะไม่ต้นกว่าใครนะครับหลวงพ่อท่านพูดจริงๆนะศิษย์ของท่านจะไม่อดนะครับ ขอให้ศิษย์นั่นคิดดีพูดดีทำดีนะครับถ้าเกิดปัญหาอะไรก็ บูชาแล้วก็อธิษฐานถึงหลวงพ่อนะครับ เดี๋ยวบารมีท่านจะลงมาช่วยเราเองนะครับ ไล่พวกผีปีศาจนะครับทำน้ำมนต์อย่างเงี้ยใช้มีดนี่ช่วยทำน้ำมนต์ก็ได้นะครับสำหรับพวก หลวงพี่หลวงพ่อนะครับ ทำน้ำมนต์หลวงพ่อหลวงพ่อเดิมนี่เขาจบวิชาการทำน้ำมนต์ก็เรียกว่าน้ำมนต์ จินดามณีอย่างเงี้ยเนาะก็ มีดนี่เขาลงอธิษฐานทำน้ำมนต์น้ำมนต์นะครับมีดไอ้น้ำมนต์เราก็เพิ่มความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ฮะเหมือนกับหลวงพ่อเดิมเราไปช่วยทำน้ำมนต์ให้เลยนะครับ ครับทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้กับผมณรงค์ศักดิ์ มีดหมอหลวงพ่อเดิมสวัสดีทุกท่านครับ